รู้ได้เฉพาะตนดังนี้
อันธรรมยังธรรมาภิคีติงกโรมาเส
สวากขาตตาทิคุณโย ควเสนะเสยโย พระธรรมเป็นสิ่งที่ประเสริฐเพราะประกอบด้วยคุณคือความที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วเป็นต้น โยมัคคปากปริยัติวิโมกขเพโท เป็นธรรมอันจำแนกเป็นมรรคผลปริยัติและนิพพาน ธัมโมกุโลกปัตนาตถาภาริธารี เป็นธรรมทรงไว้ซึ่งผู้ทรงธรรมจากการตกไปสู่โลกที่ชั่ว วันทามหังตมหารังวรธรรมเมตัง ข้าพเจ้าไหว้พระธรรมนั้นอันเป็นเครื่องขจัดเสียซึ่งความมืด ธัมโมโยสัพพปานีนังสารนังเขมมุตตมัง พระธรรมใดเป็นสารณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลาย ทุติยานุสติฐานังวันทามิตังสิเรนะหัง ข้าพเจ้าไหว้พระธรรมนั้นอันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่สองด้วยเสียงกล่าว ธัมมัสสาหัสสมิทาโสวะธัมโมเมสามิกิสโร ข้าพเจ้าเป็นทาสของพระธรรมพระธรรมเป็นนายมีอิสระเหนือข้าพเจ้า ธัมโมทุกขัสสะคาตาจาวิทาตาจาหิตัสสเม พระธรรมเป็นเครื่องกำจัดทุกข์และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้า ธัมมัสสาหังนิยาเทมิสาริรันชีวิตังจิดัง ข้าพเจ้าขอมอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระธรรม วันทันโตหังจาริสามิธัมมัสเสวะสุธัมมตัง ข้าพเจ้าผู้ไหวอยู่จะประพฤติตามซึ่งความเป็นธรรมดีของพระธรรม นาทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า เอเตนะสัจวัชเชนะวัตเตยังสัตตุสาสเน ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนา ของพระศาสดา ธัมมังเมวันธมาเนนะยังปุญญังปัสสุตังอิทา ข้าพเจ้าผู้ไหวอยู่ซึ่งพระธรรมได้ขวนขวายบุญใดในบัดนี้สัพเพปิอันตรายาเมมเหสุตัสสะเตชะสา อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าเลยด้วยเดชแห่งบุญนั้น กายเนะวาจายาวเจตสาวา ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี ธัมเมกุกัมมังปะกตังมยายัง กรรมหน้าที่เตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระธรรม ธัมโมปฏิคันหาตุอัญจยันตัง ขอพระธรรมจงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น กาลันตะเรสังวริตุงวธัมเม เพื่อการสำรวมระวังในพระธรรมในการต่อไป
อันทะมยังสังฆานุสตินายังกโรมาเส
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสา วกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติดีแล้ว อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติตรงแล้ว ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า หมู่ใดปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า หมู่ใดปฏิบัติสมควรแล้ว ยาทิทางได้แก่บุคคลเหล่านี้คือจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลา คู่แห่งบุรุษสี่คู่นับเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษ เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ นั่นแหละสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า อาหุเนยโย เป็นสมควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชา ปาหุเนยโย เป็นสมควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับ ทักขิเนยโย เป็นผู้ควรรับทักษิณาทานอัญชลีกรณีโย เป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชลี อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติเป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าดังนี้
อันธมยังสังฆาภิคีติงกโรมะเสง
สัทธัมมโช สุปฏิปัตติคุณาทิยุตโต พระสงฆ์ที่เกิดโดยพระสัทธรรมประกอบด้วยคุณมีความปฏิบัติดีเป็นต้น โยทัพพิโทอริยบุคคลสังฆเสโท เป็นหมู่แห่งพระอริยบุคคลอันประเสริฐแปดจำพวก ศีลาธิธรรมปวราสยกายจิตโต มีกายและจิตอันอาศัยธรรมมีศีลทั้งปวงเป็นต้น วันทามหังตมริยานักนังสุสุทัง ข้าพเจ้าไหว้หมู่แห่งพระอริยเจ้าเหล่านั้นอันบริสุทธิ์ด้วยดี สังโฆโยสัพพปานีนังสารนังเขมมุตตมัง พระสงฆ์หมู่ใด เป็นสารณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลายตาติยานุสติฐานังวันทามิตังสิเรนะหัง ข้าพเจ้าไหว้พระสงฆ์หมู่นั้นอันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่สามด้วยเสียงกล่าว สังฆาสาหัสสมิทาโสวะสังโฆเมสามิกิสโร ข้าพเจ้าเป็นทาสของพระสงฆ์พระสงฆ์เป็นนายมีอิสระเหนือข้าพเจ้า สังโฆทุกขัสสะคาตาจวิทาตาจหิตัสสเม พระสงฆ์เป็นเครื่องกำจัดทุกข์และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้า สังฆัสสาหังนิยาเทมิสริรังชีวิตันจิทัง ข้าพเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระสงฆ์วันทันโตหังจริสามิสังฆัสโสปฏิปันนตัง ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่จะประพฤติตามซึ่งความปฏิบัติดีของพระสงฆ์ นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า เอเตนะสัจจวัชเชนะวัตเตยังสัตตุสาสเน ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนา ของพระศาสดา สังฆังเมวันธมาเนนะยังปุญญังปัสสุตังอิทา ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่ซึ่งพระสงฆ์ได้ขวนขวายบุญใดในบัดนี้สัพเพปิอันตรายาเมมาเหสุตัสสะเตชะสา อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าเลยด้วยเดชแห่งบุญนั้น กายเยนะวาจายาวเจตสาวา ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี สังเคกุกัมมังปะกตังมยายัง กรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระสงฆ์ สังโฆปฏิคันหตุอัจจยันตัง ขอพระสงฆ์จงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น กาลันตะเรสังวริตุงวสังเค เพื่อการสำรวมระวังในพระสงฆ์ในการต่อไป
วันนี้สวดมนต์แจ๋ว